มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของมวลมนุษยชาติ ล้วนเป็นสื่อแทนจุดกำเนิดของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดแห่งกิซ่า กำแพงเมืองจีน มหาสถูปบุโรพุทโธ ซึ่งทุกแห่งล้วนได้รับการคุ้มครองจากองค์การยูเนสโกและชาวโลกทุกๆคน แต่ก็มีบางแห่งที่ถูกละเลย ดังเช่น พระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่กว่า สองพัน ปีที่บามิยัน จนนำมาซึ่งการสูญเสียครั้งสำคัญของโลกใบนี้ เมสอาแน็ค มรดกทางวัฒนธรรมบนเส้นทางสายไหมกว่า สองพัน ปี ดินแดนแห่งอารยธรรมอันล้ำค่า ที่เป็นอดีตเมืองพุทธอันสง่างาม มีกำแพงใหญ่ล้อมรอบโดดเด่นไปด้วยวัดวาอาราม และพระพุทธรูปเก่าแก่นับพันองค์ บนเนื้อที่กว่าร้อยเอเคอร์ มีการขุดค้นพบโบราณสถานและโบราณวัตถุทรงคุณค่ามากมาย กระจายอยู่ทั่วบริเวณดังกล่าว แต่โบราณสถานทั้งหมดเหล่านี้กำลังตกอยู่ในอันตราย เมสอาแน็คกำลังจะถูกทำลาย กลายเป็นเหมืองแร่ทองแดงขนาดใหญ่ จึงขอเรียนเชิญทุกคนร่วมกันปกป้องประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ด้วยการลงชื่อในเว็บไซต์ เพื่อต้านการทำลายเมสอาแน็คและสามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้ที่ Facebook slash Save Mes Aynak Thailand อย่าปล่อยให้ประวัติศาสตร์ถูกทำลาย เอสมาไทย